กฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์ Friendly Design การออกแบบอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้ไปลงพื้นที่เยี่ยมชม และสำรวจอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการสตรีมีครรภ์ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็น ซึ่งคนกลุ่มนี้จำเป็นจะต้องใช้บริการทางลาดมาตรฐานในการเดินทาง หรือดำเนินชีวิตประจำวัน รวมถึงการไปพักผ่อนท่องเที่ยว และไปช้อปปิ้งตามศูนย์การค้าต่างๆ ไปดูกันนะครับว่า สองศูนย์การค้าชื่อดังอย่างสยาม และไอคอนสยาม จะมีการออกแบบ Friendly Design โดยเฉพาะการทำทางลาดมาตรฐาน หนึ่งต่อสิบสอง ที่นอกจากจะมีทางลาดไว้ที่ด้านหลัง ด้านข้าง และด้านในตัวอาคารแล้ว ทั้งศูนย์การค้าสยามและไอคอนสยามก็ยังให้ความสำคัญกับการทำทางลาดมาตรฐาน หนึ่งต่อสิบสอง ไว้ที่ด้านหน้าตัวอาคาร เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางจากรถไฟฟ้า และฟุตบาททางเท้า ตลอดจนป้ายรถเมล์สาธารณะแบบลื่นไหลไร้รอยต่อครับ
นี่เราก็ทดลองเดินทางนะ มารถไฟฟ้ามาลงที่สถานีเจริญนคร ก็อยู่ด้านหน้าไอคอนสยามพอดี เขาก็มีอารยสถาปัตย์ เป็น Friendly Design ให้มนุษย์ล้อผู้สูงอายุผู้พิการหรือผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์เนี่ยสามารถเดินทางด้วยตัวเองได้โดยสะดวกสบายและปลอดภัยเนี่ยแล้วฟุตบาทกทมเขาก็ทำได้ดีงามฝ่ายโยธาฝ่ายที่ดูแลพื้นที่สาธารณะนะครับและก็รวมถึงต่างจังหวัดบางที่ก็เริ่มทำดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ช่วยกันนะแม่เข็นสะดวก รองรับสังคมผู้สูงวัยโอ้โหฮะ สะดวกนี่มา ทางลาดโดดเด่นเห็นชัดใช้งานได้สะดวกปลอดภัยอยู่ที่ด้านหน้าตึกอาคารนะครับก็ทำเชื่อมเลยเห็นไหมมานี่แบบไร้รอยต่อลื่นไหลแล้วพอเกิดรถเช่าก็มีบริการอย่างนี้ด้วยนะมีคนช่วยเข็นนะคุณลักกี้นะ ถ้าท่านต้องการนะ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิ
มาเยี่ยมชมและสำรวจทางลาดมาตรฐาน หนึ่งต่อสิบสอง ที่ด้านหน้าอาคารศูนย์การค้าระดับตำนานอย่างสยามกันบ้างครับ ซึ่งแม้จะเป็นอาคารเก่าแก่ แต่ก็มีการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องอารยสถาปัตย์ครับ
อันนี้คือจุดไหนครับพี่ตุ้มครับ
จุดที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าสยามนะคะ แล้วก็ด้านหน้าบริเวณของสยามเซ็นเตอร์ค่ะ
อ่าดูนี่นะนี่นะ อันนี้ก็เป็นฟุตบาทนะด้านทั่วไปนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินกันเป็นฝักไฟ
ค่ะ
แต่ละวันนะครับก็มีป้ายรถเมล์ตรงข้างหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสถานีรถไฟฟ้าบี
ใช่ค่ะ
ที เอส นะครับ
ค่ะ
แล้วทางสยามเซ็นเตอร์ก็ทำทางลาดเชื่อมเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สามารถใช้รถเข็นทั้งรถเข็นเด็กหรือว่ารถวีลแชร์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่าแล้วตรงนู้นก็มีมีสองจุดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วจะมีสยามสยามดิสคัฟเวอรี่ด้านนู้นก็จะมีที่เชื่อมต่อกับลานวันสยามตรงแยกปทุมวันนะคะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นลิฟต์แล้วนะเป็นลิฟต์ขึ้นลงนะ
ใช่มีลิฟต์แล้วก็สามารถที่จะ access เข้าในอาคารได้ด้วยระดับเดียวกันในชั้นชั้นเมชั้น
อ๋อ
เอ็ม ค่ะ
อ่าเราไปดูนี่นะนี่ก็ไหลลงไปนะนี่เห็นไหม นี่ครับมันก็มาเชื่อมจุดฟุตบาทนะ
ค่ะ
แล้วดูครับฟุตบาทกทมเขาก็มี
ไปรถเมล์ได้ต่อ
มี guiding block คนตาบอดด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ
ย่านสยามทั้งหมดเนี่ยค่ะเราเริ่มพัฒนาที่จะให้ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะอย่างเช่นรถเมล์รถไฟฟ้าหรืออาคารต่างๆที่อยู่ในบริเวณแถวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อแล้วก็เป็นมิตรกับมนุษย์ล้อทุกคนนะคะทำให้มนุษย์ล้อทุกคนรู้สึกว่าการมาย่านสยามเนี่ยไม่เป็นภาระกับใครต่ออีกต่อไป สามารถที่จะมาหาความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะ access หรือว่าเข้าถึงในทุกๆพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดในเรื่องของการทำเรื่องอารยสถาปัตย์นะคะอยากให้ทุกๆท่านที่มีโอกาสได้ทำหรือมีโอกาสได้พัฒนา property หรือว่าอาคารสถานที่ของตัวเองค่ะได้คิดว่าหนึ่งเราจะทำให้ตัวเราเองมีส่วนร่วมกับการสร้างอารยสถาปัตย์ของเมืองได้ยังไงนะคะนั่นคือสิ่งที่อยากจะฝากเข้าไว้ค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์การค้าสยาม สยามพารากอน และไอคอนสยาม ที่ดูแลใส่ใจลูกค้าทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล โดยการทำทางลาดมาตรฐาน หนึ่งต่อสิบสอง ที่ด้านหน้าตึกอาคาร และสถานที่ต่างๆได้โดยสะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงเท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ